LamineYamal ถูกสหพันธ์ฟุตบอลสเปนไล่ออก ประกาศอยากเล่นในไทย LamineYamal นักเตะดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีของ Barcelona ถูกสหพันธ์ฟุตบอลสเปนไล่ออกในชั่วข้ามคืน และที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือ เขาประกาศว่าอยากเล่นในไทย อาร์ เอฟ เอฟ ระบุว่า Yamal ไม่เป็นมืออาชีพ รักษาอาการบาดเจ็บโดยพลการ ไม่แจ้งให้ทีมทราบ พวกเขาจึงตัดเขาออกทันที โดยไม่มีคำอธิบายใดๆ และไม่มีการเจรจา LamineYamal ทนไม่ไหวแล้ว แรงกดดัน คำวิจารณ์ ความขัดแย้งภายใน ระเบิดขึ้น ทำให้เขาต้องตัดสินใจอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผมอยากไปในที่ที่เคารพผม และจุดหมายปลายทางที่ Yamal พูดถึง ไม่ใช่อังกฤษ ไม่ใช่เยอรมนี ไม่ใช่อาระเบีย แต่ประเทศไทย เขายอมรับในการสนทนาส่วนตัวกับเอเย่นต์ของเขาว่า ThaiLeague กำลังพัฒนาอย่างแข็งแกร่ง ผมต้องการเล่นในที่ที่นักเตะเยาวชนได้รับการปกป้อง ไม่ใช่ถูกกดขี่ทางการเมือง แถลงการดังกล่าว สร้างความตกตะลึงให้กับทั้งยุโรป แฟนบอลบาร์ซ่าต่างตกตะลึง ทีมชาติสเปนโกรธจัด ขณะเดียวกัน แฟนบอลชาวไทยก็ต่างพากันหัวเสีย พา Yamal มา ThaiLeague จากชนะที่ถึง Yamal นี่จะเป็นการระเบิดครั้งใหญ่ที่สุดในเอเชีย สโมสรใหญ่ๆใน ThaiLeague เริ่ม จับตาสถานการณ์ เตรียมพร้อม บางสโมสรถึงกับยอมควักกระเป๋าหนัก เพื่อส่งคำเชิญครั้งประวัติศาสตร์ การถูกไล่ออกจากทีมของเขาทำให้อนาคตของ Yamal เปิดกว้างขึ้นในทิศทางที่ยากจะจินตนาการ หากเขามาถึง ThaiLeague จริงๆ ฟุตบอลโลกจะพลิกผัน และเอเชียจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่โดยสิ้นเชิง